เป็ที่วนได้กาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณที่ว่าของเรานะหลักสิบหลักร้อยโอ้ยเขาบอกว่าหลักสิบหลักร้อยยอดตะมุตะมิกระพานได้ว่านจ้กสิคือบ่กำลังใจสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ รับชมอยู่ที่จังหวัดอะไรเอ่ยคะขอบคุณนะคะนอนหลับฝันดีทุกคนนะคะสวัสดีคะ่ะขอบคุณค่าที่มาส่งกำลังใจทักทายกันคะ่ะจังหวัดมุกดาหารอีกแล้ว ดีแท็กนะ่ะเป็นยังไงเนาะดีแท็กนะ่ะเป็นยังไงเนาะทำไมแท็กเ้าแล้วค่ะ <ไป S 1> สะอ่อนหนึ่งแล้วมาเริ่มไลฟ์ใหม่เชิญค่ะแวะมาคุยกันก่อนเด้อค่ะรับชมเป็นยังไงบ้างคะ ฮ็ดลงไปกับหวังอยู่ดีเนาะทำเป็นคลิปสร้างไรายได้เนี่แล้วก็หวังอยู่ดีแต่ไม่รู้จะสมสุดๆแล้วก็ยังบบได้ยอยู่้าย,ยังไม่ผ่านไ้สามเดือนสี่เดือนเข้าแล้วสี่เดือนแล้วยังไม่ขยับว่าแต่เด,ด็กหน่อยติดเฟซบุ๊กติด, Facebook, ด,ดโทรศัพท์ใวนี้ผู้เถ่าก็ติด,ด เบิ่งคลิปให้มูแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์เข้าไปติดตามเพื่อนๆทุ่มใจเ้าแล้วค่ะ yeah, สะออนขอบคุณค่าที่มาส่งกำลังใจทักทายกันค่ะจังหวัดมุกดาหารลงคลิปไปกับ ใส่เสียงเพลงก็กลัวจะโดนอยู่กรุงเทพเกิ่งภาษาอังกฤษเนาะเขาก็เฮ็ดสร้างไร่ได้ได้เร็วเขาเสียมีความรู้อยากไล่ซดเขากลับไปเฮ็ดงานนั่นเขาก็บม่มีอะไร ตอนกลางวันถ้าว่ามีคนมีมูเขามาทักของเรานะ่ะหลักสิบหลักร้อยโอ้ยเขาบอกว่าหลักสิบหลักร้อยหยดตะมุตะมิกระพานได้่าสันจากสิคือบอก ประสบการณ์ดีแน่กลากงวันแล้วก็ลงคลิปเนาะแล้วก็ไปตอบคอมเมนต์เพื่อนแล้วก็ไปติดตามดูไลฟ์เพื่อนเนาะได้ยอดวิวหลายๆลามาส้อ,อนเขาแทว้เขาเฮ็ดคอนเทนต์คือได้ยอดวิวดีแทวลักพันลัก ทายกันเด้อขอบคุณที่มาส่งกำลังใจโอ้เพื่อนทั่วประเทศเนาะช่วงนี้คอีกแล้วโอ้ยดีแท็กน่ะ,เป,นนเ,นะ,นะเป็นยังไงเนาะดีแท็กน่ะเป็นยังไงเนาะทำไม คุณทวนาปัญญาคุณชัดอยู่จ้าอ๋อเลยมีมิตรภาพดีๆเข้ามาหลายจังหวัดเนอะรู้จักโอ้รู้จักไปทั่วประเทศเลยขอคุณที่มาส่งกำลังใจนะคะอะไรตอนกลางวัน ถ้าว่ามีคนมีมูเขามาทักใช้ชีวิตเรียบง่ายในแบบของเราถ้ามันคือชีวิตที่เราต้องการใส่เสื้อผ้ากับมีปฏิสัมพันธ์เอาเขา,ากระสุดยอดละให้ทุ่มเทเวลาหผู้ผู้เหตุการณ์เหตุงานกันยังว่า่มีเวลาเหตุเนาะว่าแต่เด็กหน่อยติด Facebook ติดโทรศัพท์แล้วนีผู้เฒ่ากติด อูตสาวจะต่อไปเขาว่าอันไล่โซดให้ให้ว่าไทยให้พูดไทยตลอดที่นน้องคนหนึ่งเนี่ยอยู่คอนเกาเข้ามาใหม่เด้อค่ะเข้ามาใหม่เมื่อกี้สัญญาณล้ม ค่าหกหมื่นนาทีผ่านกฎเกณฑ์หรือยังคะได้โฆษณาหรือยังคะปกติกรุงเทพสิบคอยหนาวเนาะจ้าพวกที่ไปทำงานเนี่ยเขาเคยบอกว่าบอมีเนี่บอมีนย่มหนาวอยู่กรุงเทพไม่มีฤดู ไม่รู้เราผิดแบบไม่รู้ตัวนะคะผิดกดแบบไม่รู้ตัวบางทีก็ลงไปแล้ะก็มีคนทักมาให้เบิ่งคลิปหมูมูแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์เข้าไปติดตามเพื่อนๆอทุ่ม กาดหนาวหลายๆเลยแวะมาคุยทักทายกันค่ะเพิ่ม าจุดเจ็ดพันกรุงเทพกันหนาวจ้าอ๋อค่ะมันหนาวทั่วประเทศเลยเนาะช่วงนี้หนาวทั่วประเทศเลยหรือเปล่าเนาะสู้ไปน้ำกันด้วยจ้าสู้ไปน้ำกันทำคลิปสร้างไรได้จะมีแต่ร้อนไมนะลกูกนั้นมันลกร้อนสมัย น่ารักมากมาให้กำลังใจเอ้ยสวัสดีค่ะเมื่อกี้นี่มันทำไมมันหลุดคะเมื่อกี้มันหลุดไปเลยนะคะกำลังมีมูเขามากันนดดหลุดไหมคะ มักจะต้องใช้เงินวันนี้รายได้เข้าแล้วค่ะวอ่ยสิพ่อไล่อยู่ไล่ไปก็ไม่มีเพื่อนคุยเนะเขาก็ไปทำมาหากินกันเนะเาะเวลาเราไล่สดตอนกลางวันก็มไม มีมีหอดประเทศลาวจ้ะประเทศลาวก็มีเด้ซ่ไม่รู้ว่าจะผ่านเออค้นที่เฮ็ดคอนเทนต์ดีๆนะจ้ะสามเดือนสกปรกอะไรตอนกลางวันถ้าว่ามีคนอมีมูเขามาทักสัญญาณหายเนาะ ก่งภาษาอังกฤษเนาะเขาก็เฮ็ดสร้างไร่ใดใดเร็วเขาเสียมีความรู้สัญญาณชัดเจนบบค่ะมันเป็นมาหลายมือแล้วค่ะสัญญาณ